ที่นี่เขาจะเรียกว่าใบเทียนกิ่งสมุนไพรย้อมผม
คนใบเทียนกิ่ง เด็ดมาได้แค่นี้ค่ะทุกคน
ขั้นตอนไม่ยากนะคะทุกคนใส่ไปค่ะทุกคนติดแก๊สใส่นี้เข้าไป ต้มไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะทุกนิดหนึ่งเราก็จะปิดแก๊สนะคะทุกคน ปิดแก๊ส ก็จะกรอกกับน้ำมันเนาะทุกคน นี้เราก็จะได้น้ำมันมันออกมาสกัดจากใบเทียนกิ่ง แล้วก็เอาไปทาที่ผม ผมเราก็จะออกสี
คนได้มาแล้วนะ เทียนกิ่ง เราก็เอาแค่นิดเดียวพอนะทุกคนนะ กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปนะ เอาแค่นิดเดียวพอ นะทุกคน นี่ เอาทีละนิดละนิดเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปสักสองหยดนะทุกคน สองสามหยดนะทุกคน อ่า พอเราใส่น้ำมันงาลงไป นะทุกคน เดี๋ยว ใส่น้ำมันงาลงไปแล้วก็คนๆให้มันแตกๆแบบนี้นะทุกคน เนี่ย มันก็จะแตกๆแบบนี้ค่ะ นี้เราก็เอามาป้ายในในผมหงอกนะทุกคน ป้ายในผมหงอกเราเลย นี่เราก็มาป้ายที่โคนมันเลยนะทุกคน ผมงอกนะทุกคน ลองดูนะทุกคนนะ ถ้าไม่อยากจะทำสีผม เราก็ไปป้ายป้ายป้ายไปไปที่โคนมันนะคะทุกคน มันก็จะออกเป็นสีเนี้ยค่ะทุกคนผมเรา ก็จะออกเป็นสีนี้ นะคะ สีนี้เลย นี่สีเก่ามัน นะคะ อันนี้เราก็คือสีผมของเราเนาะ อ่า เราก็ป้ายไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะ อันไหนที่มันแล้วเราก็ส่องกระจกป้าย ใส่น้ำมันงาใส่ให้มัน ป้ายให้มันแห้งไปนะทุกคน มันแห้ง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 ไปแล้วก็มันก็จะออกมาเป็นสีนี้ แล้วเราค่อยล้างน้ำเปล่า นะคะ มันก็อยู่ได้ตลอดกาลนะใบเทียนกิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูนะคะทุกคน